ความเคลื่อนไหวนักเตะทีมชาติไทยที่เตรียมลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ที่สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 ตุลาคมนี้ เย็นวันนี้ทีมช้างศึกได้ลงฝึกซ้อมแบบปิดไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมที่สนามกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนื่องจากอิชิอิได้เน้นให้นักเตะได้เรียนรู้เทคนิคและระบบทีมเวิร์กเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ในวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมนี้ส่วนในเช้าวันนี้นักเตะทีมไทยงดซ้อมและจะมีแถลงข่าวความพร้อมช่วงเวลา 14 นาฬิกา จากนั้นเวลา 17 นาฬิกาทีมไทยจะลงสนามฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่สนามกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยจะยังซ้อมแบบปิดให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพช่วง 15 นาทีแรก ด้านอภิสิทธิ์โสรดาแบ็กซ้ายทีมชาติไทยจากสโมสรราชบุรี FC ได้กล่าวว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของตัวเองที่จะได้รับใช้ชาติในฟุตบอลคิงส์คัพแต่ก็ไม่รู้สึกกดดันแต่อย่างใดและอยากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและร่วมทีมคว้าแชมป์ถ้วยนี้ให้ได้
ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับ บรรยากาศตอนนี้ในแคมป์ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับแล้วก็ มีความคุ้นชินกับเพื่อนๆในทีมมากขึ้นแล้วมีความมั่นใจมากครับว่าทีมจะได้แชมป์ครับเพราะว่า ตัวผู้เล่นก็ มีความคุ้นเคยกับโค้ชเป็นบรรยากาศที่ดีครับเพราะว่าแฟนบอลที่จังหวัดนี้ก็เขาคลั่งไคล้ในฟุตบอลครับแล้วก็ อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกวันที่ 11 ตุลาคมเวลา 16:30 น.ซีเรียอันดับที่ 92 ของโลกจะพบกับทาจิกิสถานอันดับที่ 103 ของโลกส่วนเวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยอันดับที่ 100 ของโลกพบกับฟิลิปปินส์อันดับที่ 148 ของโลกครับ หาดสมิหลานะครับก็ยังมีสัญลักษณ์โดดเด่นก็คือนางเงือกนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาดรวมทั้งด้านหลังนั้นก็เป็นเกาะหนูแล้วก็เกาะแมวด้วยนะครับซึ่งนะครับก็ใครมาเยือนสงขลาแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวนะครับสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับในช่วงเย็นวันนี้ก็จะลงฝึกซ้อมนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงข่าวภาคค่ำครับสุบยศเด่งยวนสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดสงขลาครับ